อาจารย์ครับที่เราจะขึ้นไปนี่คือพิพิธภัณฑ์
ขึ้นไปชั้นสองก่อน แต่จะให้ดูว่าด้านข้างของตึกเนี่ยด้านข้างของบันไดนี้ คือรูปของอดีตอาจารย์ตั้งแต่แรกนะฮะอย่างพระอาจวิทยาคมไล่มาท่านขุนกายวิภาค หลวงกายขุนกาย สมัยก่อนได้ราชทินานามเป็นอย่างนี้หมดนะ
อ๋อคือทำ
หลวงกายวิภาคบรรยายขุนกายวิภาคพิสารนะครับ
ชื่อตามอาชีพเลย
ครับไอ้โครสคองดอนนี่อาจารย์หมอสุด พระพันธ์นะครับต่อไปก็เป็นอาจารย์รุ่น ไล่มาตั้งแต่ 2512 หัวหน้าภาควิชาไล่มาเรื่อยๆนะครับข้างล่างตรงนี้เนี่ย เคยเป็นห้องเรียนของนักศึกษาแพทย์นะครับ ห้องนี้เป็นห้องเรียนชำแหละ
นี่คือเตียงที่อาจารย์ใหญ่
ครับ
นอนจริงแล้วก็อาจารย์คืออาจารย์สรรใจก็เคยสอนตรงนี้ด้วย
ครับ ห้องเลคเชอร์เนี่ยก็จะมีกระดานสำหรับเขียน นะครับ อาจารย์สมัยก่อนต้องเขียนรูปเป็น แล้วก็
โอ้
มันสามารถจะเลื่อนลงมา
เออ
แต่เมื่อก่อนตรงนี้จะทาสีขาว
ครับ
ใช้ฉายได้โดยไม่ต้องมีจอ
อ๋อ ผมช่วย
ไม่มีตังค์ซื้อจอ ครับ
โอ้
แล้วก็อันนี้ ย้ายไปแล้วก็ไม่ได้ออกคือมันหลายปีแล้ว เวลานั้นก็มีรายชื่ออาจารย์ว่าโต๊ะอาจารย์นี้มี ใครเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นห้องสำหรับเรียนชำแหละแล้วเนี่ย เราสามารถจะตั้งโต๊ะได้12โต๊ะโดยไม่แน่นนักแล้วนักเรียนเรียนเนี่ยก็จะนั่ง ก็จะมีไอ้โต๊ะนั้นมาตั้งไว้สำหรับวาง lab direction วาง
เออ
atlas คือเห็นด้วยตาเปล่าข้างนอกแล้วก็ดูข้างในโดยการใช้ วิธีชำแหละแล้วก็เรียนในระดับที่เล็กกว่าที่จะเห็นด้วยตาเปล่าก็คือต้องใช้กล้องไมโครสโคปต้องมีการวิธีตัดเนื้อย้อมเนื้อ
ครับ
นักศึกษาแพทย์ปี 2 ทุกคนต้องเรียนรู้ส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยการชำแหละร่างของอาจารย์ใหญ่ที่นอนอยู่ไปทีละชั้น ทีละชั้น ไล่ตั้งแต่ชั้นผิวหนังไปจนถึงกระดูก
เรียบร้อยนี่คือชั้น 2อดีตที่นักศึกษาแพทย์เคยมาเรียนมาศึกษาปัจจุบันนี้ย้ายไปอยู่ตึกไหนครับอาจารย์
ทีนี้ ครับ ตึกข้างหลังนั่นนะ
ตึกข้างหลังนี่เอง
ตึกใหญ่นะฮะ ทีนี้ถ้าเราขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าบันไดค่อยๆเล็กลงเห็นไหม
โอ้ใช่
<laughs>
ใช่เลยครับเมื่อกี้เดินสบายมากทีนี้สองคนก็ค่อนข้างอึดอัดแล้วครับทำไมครับ
ครับ ก็ที่จริงถ้านักเรียนขึ้นมาเยอะก็แยกไปเรียนเป็นชั้นๆไปนะฮะคนโบราณเขาเข้าใจคิด
อ๋อหมายถึงว่าชั้น2คนขึ้นเยอะก็บันไดใหญ่หน่อย
อ่าฮะ
ชั้น 3คนขึ้นน้อยก็บันไดเล็กหน่อย
อ่าฮะถูก
ไม่ต้องสิ้นเปลือง
ใช่ แล้วก็
เยี่ยมเลย
ตรงนี้นี่จะเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่เกี่ยวข้องกับกายวิภาคนะครับ
ครับอาจารย์
ถ้าพวกคุณก็ต้องรู้จักลีโอนาร์โด ดาวินชี
ดาวินชีใช่
สมัยก่อนในยุคกลางของยุโรปถ้าเผื่อ เขาจะไม่ยอมให้เอาร่างมนุษย์มาชำแหละนะครับ
ก็ต้องแอบทำใช่ไหมครับ
ต้องแอบทำแล้วต่อมาก็ยอมเฉพาะนักโทษที่ถูกประหารชีวิตเท่านั้น ในสมัยหนึ่งถึงก็มีการซื้อขายศพกันเกิดขึ้นในยุโรปนะฮะ
ซื้อขายศพเลยเหรอครับ
ครับ นี่ในปัจจุบันประเทศอื่นก็มีปัญหานอกจากประเทศไทยแล้วเราไม่มีปัญหาเพราะว่าการนับถือพุทธศาสนาเราจะรู้ว่า มันไม่จะเป็นจะต้องมายึดถืออะไรนะครับ
โอ้
ไหนๆแล้วก็ถือว่าท่านสอนไว้ด้วยว่าเป็นธรรมทานเป็นทานระดับสูงนะครับ
การสละ
สูงกว่าอามิสทานคุณให้เงินใครนี่สู้ให้ความรู้ไม่ได้ การให้ความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมนั้นก็เป็นทานขั้นสูงเช่นเดียวกับการให้ร่างกายเป็นความรู้นะครับ ทีนี้เมื่อขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจะมีของสำคัญอยู่ ก็คือตู้ใบนี้ ถ้าอ่านจะเห็นเจ้าปลออยู่นะครับแล้วเขียนว่าพระราชทานในงาน
อ๋อ พระบรมศพ
พระบรมศพรัตนโกสินทร์ศก129 129 ก็คือ 2453 งานถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็น ของสำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับ การเรียนกายวิภาคเฉพาะส่วนนี้มีโดยการตัดเป็นชิ้นนะครับ และตัดเป็นชิ้นเนี่ยคือตัด cross section จากหัวลงมาเนี่ยตลอดทั้งผู้ชายผู้หญิงเราจะตัดใน plane อื่นอีกได้ไหมได้ดีด้วย plane ที่ผมตัดสำเร็จนะครับอันนี้ตัดสำเร็จแล้วมาโชว์ได้ก็คือตัดใน plane กลางนี้จากหัวนี้ตรงนี้ลงมานะครับ
อันนี้ใครเป็นคนตัดอาจารย์เป็นคนตัดเอง
พวกเราทั้งหมดหลายคนฮะผม
อ๋อพวกเราช่วยกัน ตัดแนว
ครับครับแน
ซึ่งมันยากมากใช่ไหมครับ
วนี้ยังไม่ยากเท่าแนวนี้แนวนี้มันพลิก
อ๋ออาจารย์ที่ตัดยังไม่สำเร็จคือแนวหน้าแบ่งหน้าหลัง
ปุ๊บก็เสีย ครับ
หน้าส่วนหน้าหลังส่วนหลังอย่างนี้เลยใช่ไหม
ฮะแต่ที่เขาตัดสำเร็จเขาใช้ MRI ตัดได้เหมือนอย่างนี้และบางกว่านี้เยอะแค่3 มิล 4 มิลเขาก็ทำได้
เครื่องสแกน MRI จบเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาตัดแบบนี้แล้ว
ไม่ใช่ทีนี้คนที่เรียนอย่างนี้ไปก่อน ก็จะไปเรียนเงาจาก MRI ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
อาจารย์ไหมฮะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยชัดเจนไหม
นี่มนุษย์มีแค่นี้เองอาจารย์
นี่คือสมองไล่ลงมาแต่อันนี้นี่มัน injury นิดหน่อยในระหว่างทำก็คือ spinal cord มันขาดใช่ไหม
ครับ
นี่คือไขสันหลังมาตลอดตามลำดับ ตรงนี้ก็คือเป็นเส้นประสาท และเส้นประสาทที่มันหลุดจากไขสันหลัง มันก็ ออกมาตามแนวนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการมีกระดูกงอกหรือมีอะไรมันก็ปวดหลังแค่นี้แหละ
ถ้าอัมพฤกษ์อัมพาตคือขาดแบบนี้
ถ้าขาดอย่างนี้แง่แก่เลยตายแน่ๆ แค่นี้ก็เป็นอัมพาตทั้งแขนทั้งขาแล้วนะครับ
ห้องที่เราจะไปชมนี่แหละครับ เป็นห้องที่ถ้ามาถึงที่นี่แล้ว คุณผู้ชมต้องไม่พลาด
ห้องนี้เนี่ยเป็นห้อง สิ่งแสดงทั่วไป และห้องถัดไปจะเป็นเรื่องของกระดูกกับข้อต่อ
โอเคมีสองส่วน
นะครับ อันนี้ถ้าเข้ามาตรงนี้เรามาอย่างคนรู้หน่อยก็จะมีส่วนหนึ่งที่แสดงไว้ตั้งแต่แรกก็คือ ของดั้งเดิมอยู่ข้างบนนั่น
อ๋อ
นะฮะ เป็นสิ่งแสดงที่ชำแหละไว้โดยศาสตราจารย์คองดอนกับลูกศิษย์ของท่าน สิ่งแสดงอันนี้เนี่ยศาสตราจารย์คองดอนได้เอาวิธีทาสีที่สำคัญมาก็คือใช้สีผสมด้วยไข่ขาวเรียก albuminous paint ซึ่งสีสวยมากแต่ รักษายากเพราะต้องใส่ในเอทิลแอลกอฮอล์เท่านั้น นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์หมอสุดก็เก็บของมากขึ้นก็ได้ขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ต่อมาอาจารย์หมอเพทายเข้ามาเป็นภัณฑารักษ์อาจารย์หมอเพทายมีฝีมือในการชำแหละมากก็ชำแหละเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เก็บของมากขึ้นจนของในนี้มีประมาณสัก 2,000 ชิ้นได้นะครับ แต่เวลานี้เราต้องปิดเหมือนกันเพราะ10 กว่าปีมาแล้วเราถูกคนมาขโมยของ
ฮะ
ขโมยหัวกะโหลกไปเขียนยัน ขโมย
จริงเหรออาจารย์
เด็กไปทำกุมารทองติดคุกไปแล้ว
โอ้ตายแล้วพระคุณ
โอ้ ผมก็ไม่นึกนะว่าจะเอาไปทำไมนะ
นี่เพื่อการศึกษาเพื่อการแพทย์เลยเนี่ยดูสิ
ครับ ทีนี้เอาล่ะผมจะไล่ให้ดูว่าใน ช่องแรกนี่มีของสำคัญอะไรบ้างนะครับ
ครับ
สิ่งแสดงตรงนี้เป็นเรื่องของ
เส้นประสาท
หัวใจ
อ๋อหัวใจ
และหลอดเลือดนะครับการเจริญเติบโตของหัวใจและหลอดเลือด ทางด้านนี้เป็นการเจริญเติบโตของเด็กนะครับ ตรงนี้นี่ก็คือร่างของอาจารย์หมอสุด นะครับ โครงกระดูกสมองแล้วก็อวัยวะภายในทั้งหมด อาจารย์หมอสุดท่านสั่งไว้ว่าท่านรักตึกนี้มาก เมื่อตายแล้วก็จะยังอยู่ต่อ แล้วก็อยากจะเป็นครูต่อไปจึงคุณพ่อเป็นครูที่อุทิศชีวิตเพื่อนักเรียนแพทย์มาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นชั่วชีวิตคุณพ่อมีอันดับหนึ่งคือนักเรียน เช้าก็ตื่นแต่เช้าสมัยก่อนก็ขี่จักรยานมาทำงาน เอาข้าวจากที่บ้านคุณแม่ทำกับข้าวเก่งก็เอาข้าวใส่กระป๋องข้าวสมัยก่อนนะฮะแล้วก็ มาตอนหลังก็เป็น ปิ่นโต แล้วก็ทำงานทุกวัน จนเย็นถึงจะกลับ แต่ถ้าก่อนหน้าที่ผมจำความได้อ่านนะเท่าที่ถามก็คือบ้านอยู่ใกล้สมัยตอนหลังนี่ ผมโตแล้วเนี่ยบ้านอยู่ห่างไป2 กิโลกว่า3 กิโลได้ เดิมนะบ้านอยู่วัดระฆังเพราะฉะนั้นก็มาทำงานตั้งแต่เช้า กลับไปกินข้าวแล้วกลางคืนกลับมาทำงานใหม่นะฮะ ทุกอย่างเตรียมการสอนทำสไลด์ทำ specimen อะไรก็แล้วแต่ จนกระทั่งคุณพ่อทำงานจนวันเสาร์ทุกวัน จนกระทั่งเกษียณ จนกระทั่งอายุ80วัน อาทิตย์ละ จันทร์ถึงเสาร์ทั้งวันแล้วก็วันอาทิตย์อีกครึ่งวัน แต่ท่านก็มีเวลา เพราะว่าเมื่อไหร่ว่างผมเด็กๆเมื่อไหร่ท่านว่างก็จะพาไปวัดพระแก้ว พาไปดู ระเบียงวัดพระแก้วเล่าเรื่อง รามเกียรติ์ให้ฟัง เพราะนั้นลูกๆก็จะชอบเรื่องพันอย่างเงี้ยไปดูพิพิธภัณฑ์ดูอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ลูกเรียนสู้พ่อไม่ได้นะพ่อเรียนเก่ง ของสำคัญที่สุด3ชิ้น ชิ้นนี้คือเส้นประสาท ระบบประสาทปลายทั้งล่างนะครับ เส้นประสาททุกเส้น ที่มีอยู่ในร่างกายอาจารย์หมอเพทายชำแหละเอามาแสดงตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
ถือว่าสุดยอดมากและได้รับการยอมรับยังไงบ้างครับอาจารย์
คู่
เฉพาะชิ้นนี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ
ดีครับ
อันนี้คือระบบหลอดเลือดแดงทั้งตัวนะฮะตั้งแต่หัวใจไปจนตลอด
อืม
สิ่งแสดงทั้งคู่นี้ มีอยู่เพียงชิ้นเดียวในโลกนี้
คุณผู้ชมลองนึกดูนะครับร่างกายมนุษย์มีเต็มไปด้วยเส้นเลือดแดงหลอดเลือดแดงนะครับแล้วก็ปลายประสาทที่จะสั่งการจากสมองให้ทำนู่นทำนี่
ครับ ครับ ครับ
และคิดดูว่าปลายประสาทมันยิบย่อยมากและคนที่ทำได้แบบนี้เนี่ยต้องเก่งมากๆแล้วก็ได้ข่าวว่า สองชิ้นนี้ยังไงครับอาจารย์ครับ
มีชิ้นเดียวในโลก
อย่างละชิ้นทั้ง
ไปดูที่อื่นมาละที่อื่นมีแค่นี้ไอ้ใหญ่ๆเนี้ยไอ้เล็กๆถึงปลายเขาทำไม่ได้
ขนลุกเลยอะ
การชำแหละร่างกายมนุษย์เราแต่ละชั้นแต่ละชั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆกว่าจะผ่านผิวหนังไปสู่ชั้นของกล้ามเนื้อ จากนั้นค่อยๆเลาะกล้ามเนื้อออกทีละนิด ทีละนิด จนไม่หลงเหลือกล้ามเนื้ออยู่เลย และเมื่อเลาะลงลึกไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ลึกที่สุด ก็จะเห็นถึงเส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำ และเส้นประสาทในร่างกายของมนุษย์ในที่สุด
แล้วทำได้ยังไงครับมันละเอียดมากนะครับเนี่ย
ผมจะบอกให้ว่าคนที่จะทำของอย่างนี้ได้ต้องมีคุณสมบัติ3ประการ
หนึ่ง
ประการที่1คือรู้กายวิภาคดี ประการที่2ต้องเป็นศิลปินมีฝีมือในการ ใช้มือทำชำแหละ เพราะเครื่องมือที่ใช้นี่ก็คือมีด forceps probe แค่3อย่างเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรที่พิสดารนะครับ ฝรั่งเคยมาถามว่าทำยังไงใช้เครื่องอะไรไปย่อยมันหรือ นะครับอันที่3คืออดทนในการทำ อาจารย์หมอเพทายทำอันนี้อยู่ตั้งแต่5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มเป็นเวลา3 เดือน นะ
นั่นหมายความว่าอาจารย์หมอเพทายคือมีงานประจำอยู่แล้วด้วยสอนนักศึกษาด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
ทำ
ก็เลิกสอนตอน5 โมงเย็นนะกินข้าวเสร็จแล้วก็ทำ
จนถึง 5 ทุ่ม
ทุกวัน
นี่ยังไม่รวมเตรียมงานสอนนะครับคุณผู้ชม
ครับ อันนี้แต่อาจารย์บอกผมว่าอันนี้ยากกว่า เพราะว่าไอ้หลอดเลือดดำนี่มันขาดง่ายกว่าเยอะ นี่ทำแล้วทาสีด้วยนะฮะถามว่าอาจารย์ไม่ทำทั้งตัวแล้วหลอดเลือดดำอาจารย์บอกไม่ไหวยากกว่า เพราะหลอดเลือดดำมันขาดง่ายกว่านะครับ แต่ที่จะทำ ชำแหละเพื่อแสดงกล้ามเนื้อให้เห็นกระจ่างอย่างนี้ไม่มีเศษอะไรติดนี่ยากมาก ก็ต้องทำไปเรื่อยๆทำแล้วก็แช่น้ำให้มันขนมันขึ้นขนให้ที่เกิดจากไอ้ เล็กๆแล้วก็ค่อยๆชำแหละออก
แล้วก็ดึงออก เหมือนกับเสี้ยนนะครับใช่ไหมครับอาจารย์เหมือนคนที่เป็นเสี้ยน
ครับใช่ครับ อันนี้อาจารย์บอกยากกว่าแต่ผมไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของระบบประสาทนะครับ อันนี้เป็นของใหม่ที่ทำแล้วก็ใช้วิธี embed ลงไปในพลาสติก
เอเบสคืออะไรครับอาจารย์
คือมันแข็งแล้ว คือฝังลงไปในพลาสติก
อ๋อไม่ต้องมีน้ำยาฝังไปเลย
การมีน้ำยานี่ข้อเสียคือถ้าน้ำยามันรั่วก็จะแห้งเพราะฉะนั้นพิพิธภัณฑ์จะต้องมีคนคอยดูเรื่อยอันไหนน้ำยาแห้งไหมมีน้ำยาไหลไหมจะต้องซ่อมตลอดเวลานะครับ
อ๋อเหมือนรถเนาะต้องคอยเติมน้ำต่างๆ
ครับ แต่พวกนั้นซ่อมได้อันนี้ถ้าเสียซ่อมไม่ได้
ถามตรงๆเลยครับพิพิธภัณฑ์นี้มีผีไหมครับอาจารย์
ไม่น่าจะมีนะถ้าถามผมนะ เพราะว่าผมไม่เคยรับรู้อะไรทั้งสิ้น
แล้วทำไมคนอื่นเขากลัวครับอาจารย์
ผมเดินอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ เป็นนักเรียนแพทย์ จนจบแล้วก็มาเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่จนเกษียณ อยู่ที่นี่จนกระทั่ง 4-5 นะอยู่ที่นี่มา10 ปี กลางคืนบางวันฝนตกก็ต้องเปิดประตูเข้ามาดูว่าปิดหน้าต่างเรียบร้อยไหมก็ไม่เคยถูก ไม่เคยมีอะไร ถ้าว่ามีอยู่วันหนึ่ง ฝนตกลมกระโชกแรง
ครับ
กำลังจะเดินไป เปิดไฟก็พอดีมี
ครับ
มือมาจับ เป็นกระดูก เปิดไฟแล้วปรากฏว่าโครงกระดูกที่แขวนอยู่มันถูกลม
โหอาจารย์เล่าว่าโหน่าสนใจอ่ะ ขัดใจอ่ะ
ไม่มีไม่เคยเห็นอะไร
สรุปว่าไม่มี แล้วก็สัญญาณผมก็ไม่มีเหมือนกันแล้วไม่คิดจะมีด้วยครับผมไม่อยากติดจานเพิ่ม
ไม่อยากมีจานรับใช่ไหม
ไม่อยากมีจานรับนั้นเลยครับอาจารย์
ไอ้นี่ก็คืออันนี้เป็นทาสีวิธีใหม่นะครับโดยใช้สีอะคริลิกที่ใช้ระบายไอ้เสื้อนะฮะ
อ๋อคือระบายอย่างนี้เลยเพ้นเสื้ออย่างนี้เลย
ครับ เพ้นเสื้อเนี่ยอันนี้คือหลอดเลือดที่ผิดปกติหลอดเลือดของขานี่หลอดเลือดของแขนที่ผิดปกติแบบต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไว้สำหรับสอนเรื่องกล้ามเนื้อไอ้นี่หนังที่เราสักลงไปมันลงลึกเข้าไปอย่างนั้นนะครับแต่นี้ใครจะสักจำไว้นะครับมันเข้าลึกมากคุณเอาออกไม่ได้
รอยสัก ครับ
อย่าสักตามเขาไม่ใช่สักจนเปลอะน่าเกลียด โดยเฉพาะอย่า ไปสักชื่อใครเข้าพอโกรธแล้วจะเอาออกมันเอาออกไม่ได้นะฮะ
โอ้พระเจ้า